ครับ สวัสดีครับ พี่โชค พลัดถิ่นครับ ตอนนี้เพิ่ง ก็ ใกล้จะเสร็จ จากกรีดยางแล้วนะครับ เพราะคนกรีดยัง เหลืออีกประมาณสัก สี่ร่องอะเสร็จแล้ว ตั้งแต่ เที่ยงคืนมาครับ คนคนเดียวครับไอเราอย่างว่า เราพิการ กรีดไม่ได้เดินไม่ค่อยคล่อง ก็อาศัย อยู่เป็นเพื่อน กับคนกรีดแล้วกัน แฟนพอดีก็ อยู่เป็นเพื่อนกันมันก็ดี ไม่คงไม่กลัวอะไร ตอนนี้เป็นไงครับอากาศตอน เช้าเช้าช่วงนี้ช่วงนี้ก็ หกโมงแล้ว น่าจะได้ ก็เหลือประมาณอีกสัก สามโมงก็ หยอดน้ำกรด แต่วันนี้อากาศไม่ร้อนนะครับ เย็น มีลมโกกหน่อย ไอเราก็มอง ดูท้องฟ้ามันก็ไม่ค่อยเห็นมันบัง ไอ้ ใบยางมันบังมองไม่เห็นมืด เราก็กลัวฝนจะตก คนกรีดก็ถามยังฝนฝนหรืออะไรมันดังที่ไหนได้มันเป็น ไอ้นี่ ดอกมันเรื่อยๆนะดอกเออ ดอกยางอะที่ออกมาใหม่อะมันก็ร่วง มันก็ร่วงเหมือนเสียงฝนเลยเราไอเราก็นึกว่าฝนนี่ไหนได้ไม่ใช่ เราก็มองเอ๊ะพยายาม เอาไฟส่องมันฝนหรืออะไรไหนได้ เป็นไอ้ดอกยางแล้วเรา กลัว ถ้ามันฝนมันตกมามันก็เสียดาย เสียดายเวลาด้วย <laughs> ที่ที่มากรีดนะ <coughs> จะใช้ไม่ได้เลย ก็ใกล้จะเสร็จแล้วคนกรีดก็ พอดีเอาของมาเก็บที่ <coughs> ที่เถียงไว้พอดีเลย นี่ตอนเดินออกมายังไม่ค่อยสว่างอะไรข้างใน เดินมาสักแป๊บหนึ่งสว่างเลยนะครับเห็นไฟไหมครับเนี่ยคนกรีดยังอยู่นั่นนะ แต่วันนี้เช้ามายังไม่เห็นตะวันนะครับมองดู อากาศมันมัวมัวยังไงไม่รู้ มันเหมือนมันเหมือนว่า จะมีฝนเหมือนกัน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับมันมัวอย่างเงี้ยมันน่ากลัวเหมือนกันตั้งแต่กลางคืนนะ เนี่ยนะครับเราจะให้ดูวิถีชีวิตของเรา คนนอนดึกนั่นเองคน คนกลางคืน ก็อย่างเงี้ยครับวิถีชีวิต แบบนี้นะครับ เนาะกลางคืนทำงาน กลางวันนอน แต่เรื่อง อันที่จริงแล้วกลางวันมันนอนแทบไม่ได้เหมือนกันเนี่ยร้อน นอนเต็มที่ก็ ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ ตื่นแล้วนอนไม่ได้ เสียงมันก็ดัง เนี่ยนะครับบรรยากาศ ของ สวนยาง ที่ โพนพิสัยเนี่ยนะครับ อีกอย่างหนึ่งแล้วก็ หญ้าก็เยอะด้วยที่สวนเรามันยัง ก็เรียกใบไม้ใบมันยังไม่คุมหมดอะ ต้นมันยังไม่ใหญ่เท่าไหร่หญ้ามันก็เกิดง่าย ต้อง เอาเวลามาตัดหญ้า คนที่แย่คือนะครับคน คนกรีดครับแฟน ไหนจะกรีดยางด้วยไหนจะมาตัดหญ้าด้วย มัน มันก็ลำบากครับ กะว่างวดนี้จะจ้างเขาตัด เพราะว่าคนกรีดยางมาตัดด้วยก็ไม่ไหว เวลาพักผ่อนไม่ค่อยมี เราก็อยากให้เขาพักผ่อนบ้าง เพราะว่าทำงานทำงานคนเดียวทำหลายอย่างไหนจะไหนจะสวนยาง ไหนจะไหนจะหญ้า ไหนจะที่บ้าน เพื่อง่ายทำคนเดียวหนักเลยนะครับ ครับถ้ายังไงก็ กดไลค์กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับ เราก็เราจะถ่ายวิถีชีวิตของเราสวนยางมั่งเถียงนามั่ง ในสไตล์ของพี่โชคพลัดถิ่นครับ จะถ่ายมาให้ดูเรื่อยๆยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามให้ด้วยแล้วกันครับ ครับ สวัสดีครับ